บริษัทฮาไม่จำกัดอาทิตย์นี้ เอมมี่ อาเมเรียจะทำเช่นไร เมื่อเกิดความวุ่นวายที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
คาดว่าสถานการณ์เลวร้ายไปขนาดไหนคะ
ผมใช้แบบสันติวิธีฮะ เรามาแบบสันติ คุณมาแบบไหน
ผมมาแบบดวงสว่าง
เฮ้ย
ที่3ตรวจผลปัสสาวะและตรวจผลเลือด
ถ้าเกิดผลตรวจปัสสาวะไม่ผ่านเนี่ย ผมสามารถทำเรื่องประกันได้เลยไหมครับ
ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ก็ประกันได้ค่ะ
และพบกับอีกหนึ่งตำนานของวงการตลกไทย หยองลูกหยี
คืนสุดท้ายของงานมีโอกาสมีเวลาและเชิญทางนี้เลยนะโยมจ้ะ
บริษัทชองบาร์เดอร์ภูมิใจเสนอ
หนังนี่หว่า
การแสดงการฉายกันแล้วนะครับ ไม่ฉันไม่ชอบ
ไม่มึงหันหัวรถออกจากลอนดอนไปเลย
12 มีนาคมนี้ หัวเราะได้หัวเราะดีไม่มีเบื่อแล้วเจอกันนะคะ